ที่เกิดปีมะแมตามนักษัตรจีน มักเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน สุภาพ ใจดี มีเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และรักความสงบ เป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายหรือการขัดแย้ง มักเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สบายใจ มีบรรยากาศอบอุ่น ปีมะแมถือเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความงดงาม และความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนปีนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร โดยพื้นนิสัย คนเกิดปีมะแมเป็นคนมีศิลปะในตัว ช่างคิด ช่างฝัน มีจินตนาการสูง และมีรสนิยมดี ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะ ดนตรี การออกแบบหรือการแต่งกาย มักมีสไตล์เป็นของตนเอง รู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตนเอง และชอบสิ่งสวยงามรอบตัว เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกมากกว่าวัตถุ จึงมักมองโลกในมุมที่ละเอียดอ่อน และเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้ดี ในด้านอารมณ์ คนปีมะแมเป็นคนใจอ่อน ขี้เกรงใจ ไม่ชอบทำให้